ยรวมแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวงานเนาะอ่ะส่วนใครที่อยากลองนะคะก็คือสามารถไปหาซื้อน้องได้เลย Hi สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่องของสาบานงานนั่นเองวันนี้นะคะงานก็จะมาพูดถึงเรื่องตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนนั่นคือเป็นวิธีในการดูแลผิวหรือว่าดูแลตัวเองแล้วก็เป็นอาหารเสริมที่งาทานอยู่ในช่วงนี้นะคะคือแบบอันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าอยากให้ทุกคนมองว่าเป็นการแชร์เป็นการเมาท์มอยเป็นการแบบพูดคุยกันดีกว่าเนาะเพราะว่าวิธีที่งาจะมาแนะนำหรือมาบอกต่ออะไรเงี้ยเป็นวิธีที่แบบ basically มากที่ทุกคนอาจจะทำกันอยู่แล้วหรือว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือใครอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเป็นวิธีที่แบบฉันทำตั้งนานแล้วอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วงาเป็นสาวที่ค่อนข้างขี้เกียจดูแลตัวเองอย่างนี้ดีกว่าเออก็เลยจะแบบไม่ค่อยมีวิธีที่ advance เท่าไหร่นะคะอ่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยอาจจะมีวิธีไหนหรืออยากจะแนะนำอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์ไว้ให้งาได้เลยแบบคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแล้วงาจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะอ่ะก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe งาด้วยนะคะ มามาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยคืออยากจะบอกเลยนะว่าวิธีแรกเป็นวิธีที่แบบง่ายๆ basic แต่ขอบอกกันเลยว่าง่ายใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบอ่ะมองข้ามไปหรือใดๆก็แล้วแต่แต่บอกเลยว่างานคนหนึ่งแหละที่เมื่อก่อนอะไม่ได้ให้ความสำคัญเออไม่ได้ให้ความสำคัญกับแบบเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำนั่นเองค่ะอ่ะเรื่องการดื่มน้ำทำไมงาถึง ยกให้การดื่มน้ำเป็นเรื่องแรกคือจริงๆแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเบสิกที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าอ่ะกินน้ำวันละแปดแก้วกินน้ำวันละสองลิตรจะดีต่อผิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีเหตุการณ์หนึ่งทุกคนที่งารู้สึกว่าแบบโหฉันฉันฉันชอบกินน้ำฉัน ฉันชอบกินน้ำฉันกินน้ำแล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากนั่นคือมันจะมีแบบมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่งานไปต่างประเทศนะคะทุกคนแล้วน้ำน้ำเปล่าที่ประเทศนั้นอะค่อนข้างที่จะแพงกว่าประเทศไทยคือถ้าประเทศไทยอะถ้าน้ำแร่ก็ขวดละแบบสิบกว่าบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยี่สิบประมาณนี้ป่ะถ้าแบบเป็นตามขายตามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าที่นี่คือน้ำมาราคาประมาณเกือบแบบ สามสิบสี่สิบ บาทแล้วด้วยความที่แบบงบของเราอะทุกคนก็คือกินน้ำน้อยมากพองากลับมาถึงไทยทุกคนงาก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหฉันรักน้ำเปล่ามากฉันชอบกินน้ำเปล่ามากๆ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 อ่ะงาจะมีสองกระติกจะมีกระติกหนึ่งที่แบบอ่ะวันไหนที่แบบรู้สึกว่าอยากกินน้ำเย็นๆเก็บความเย็นอากาศร้อนๆก็คือจะมีกระติกนี้ที่แบบเขาเรียกอะไรเก็บความเย็นนะคะแต่ถ้าแบบพกไปทำงานหรืออะไรเงี้ยงานก็จะพกอันนี้ไปเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้งาน ได้สะดวกมันไม่หนักขนาดนั้นทุกคนบอกเลยว่าหลังจากที่งานกลับมาจากต่างประเทศอะงานรู้สึกว่างานชอบกินน้ำมากๆงานรู้สึกว่าแบบโหเวลากินน้ำแล้วแบบสดชื่นทุกคนอันนี้ไม่ได้เวอร์นะพูดจริงๆมันจะมีความรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเออมันเหมือนเป็นความอัดอั้นในการที่เราแบบกินน้ำน้อยตอนที่เราอยู่ที่นู่นนะคะอะไรประมาณนั้นพูดแล้วก็กินน้ำหน่อยดีกว่า ชื่นใจ วิธีที่สองบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างรู้สึกว่าใกล้ตัวมาก แต่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำเลย นั่นก็คือการมาร์กหน้านั่นเองค่ะ วิธีที่สองคือการมาร์กหน้า การมาร์กหน้าของงาคือเมื่อก่อนใช่ไหมนานๆนานๆทีเลยงาจะมาร์กหน้า ถ้าให้พูดจริงๆเลยแบบสองเดือนครั้งได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้งารู้สึกว่า เอ๊ะ เห็นหลายๆคนแชร์เทคนิคว่าการมาร์กหน้าทุกวันจะทำให้ผิวมีความแบบ glow แบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น หรือแบบทำให้แบบผิวดีมากยิ่งขึ้นนะคะ งาก็เลยมาร์กหน้าบ่อยขึ้นนั่นเอง อาทิตย์นึงอะประมาณ สองถึงสาม ครั้งทุกคน นั่นแหละ อันนี้คือบ่อยสำหรับงาแล้ว เพราะว่าเหมือนที่บอกไปเลยว่าเมื่อก่อนคือแบบนานๆมาร์กทีนะคะ แล้วอย่างที่บอกเลยว่าพอเราแบบมาร์กหน้าบ่อยๆอะจะทำให้ผิวเรามีความแบบแต่งหน้าติด อันนี้เรื่องจริงอะแต่งหน้าติด แล้วก็แบบดูทุกอย่างคือผิวมันรู้สึกว่าผิวมันโอเคขึ้นจริงๆนะคะ บอกเลยว่าการมาร์กหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นอีกหนึ่งข้อที่อยากจะแนะนำและวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือการเลือกทานอาหารเสริมนั่นเองค่ะ และอาหารเสริมที่งานเลือกทานอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นน้องสองตัวนี้เลย อ่ะ ใช่ วีด้านะคะ เป็น glutamax แล้วก็คอลลาเจน คิว เท็น ถามว่าทำไมถึงเลือกแบบทานน้องสองตัวนี้เนาะ ต้องพูดตรงๆเลยว่าตอนที่งาไปเซเว่นอะงาเห็นน้องแบบเห็นหน้าค่าตาน้องเขาบ่อยมาก แล้วรู้สึกคุ้นเคยคุ้นชิน ก็เลยลองหยิบมาดูว่าอ่ะส่วนประกอบเขาก็คือจะมีอยู่หลังซองอยู่แล้ว ถ้าเป็นในส่วนของคูต้าอะไรเงี้ย ก็คือจะมีพวกแบบเมล็ดองุ่น มะเขือเทศ แล้วก็แบบพวกแบบแอลคูต้าไทโอ หรือถ้าใครที่แบบอยากดูแบบรายละเอียดชัดๆ ก็สามารถไปดูข้างหลังได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นคอลลาเจนนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของคอลลาเจนเปปไทด์ แล้วก็พวกแบบวิตามินซี ซิงค์ นั่นนู่นนี่คือจริงๆอ่ะมีหลายอย่างเลย และที่สำคัญก่อนที่งาจะแบบเลือกทานอ่ะ งาก็จะดูก่อนว่าอ่ะมีแบบออยงออยอะไรอย่างนี้ไหม หรือว่าแบบมีแบบผ่านการตรวจสอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งน้องตัวเนี้ยเขาผ่านการตรวจสอบมาอย่างถูกต้องนะคะ และที่สำคัญที่งานเลือกกินเลยคืองาไปศึกษามาใช่ไหม เขาบอกว่าทั้งคูต้าและคอลลาเจนของวีด้าคือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วพองาทานอ่ะ คือไม่ใช่ทานแค่ไม่ใช่เพิ่งทานแค่สองซองนะ ซองนี้น่าจะเป็นซองที่แบบหลายซองแล้ว เพราะงาทานติดกันมาประมาณสามจะสี่อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วโดยส่วนตัวงารู้สึกว่า พอทานไปแล้วอะ เอาจริงๆงารู้สึกเห็นผลตั้งแต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ งารู้สึกว่าผิวงาใสขึ้น แล้วผิวดูลื่นขึ้น และที่สำคัญเลยทุกคน แต่งหน้าติด คืออันนี้มันอาจจะเป็นผลพวงกับองค์ประกอบโดยรวมหลายๆอันทั้งดื่มน้ำทั้งมาร์กหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผิวเราอะดีขึ้นเร็ว แล้วก็แต่งหน้าติด แต่สิ่งหนึ่งเลยที่งารู้สึกว่าเห็นผลได้ชัดเจนมากๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องสิวนั่นเอง เรื่องสิวอะปกติแล้วอะงาจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สิวผดเยอะ แล้วก็ก่อนประจำเดือนมาจะมีสิวพวกแบบสิวเม็ดใหญ่ๆที่เป็นสิวอักเสบแล้วไม่มีหัว บอกเลยว่าเป็นความทรมานมาก ทั้งเจ็บทั้งแบบจะกดก็ไม่ออกทุกคนนึกออกปะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เศร้าแต่พอทานสองตัวเนี้ยงารู้สึกได้เลยว่าสิวผดงาลดน้อยลงแล้วงาเพิ่งมีประจำเดือนไปสิวเม็ดใหญ่ๆเม็ดโตๆที่ไม่มีหัวมันไม่ขึ้นทุกคนอันนี้เป็นเรื่อง Amazing มากจริงๆนะคะเพราะปกติก่อนประจำเดือนมาสิวงาจะขึ้นแบบทุกครั้งจริงๆบอกเลยว่าอันนี้คือแอบแบบ ว้าวนิดนึงนะคะก็คืองารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยนอกจากเรื่องผิวใสผิวลื่นแต่งหน้าติดแล้วงารู้สึกว่านางจะช่วยแบบในส่วนของเรื่องสิวด้วยนะคะพองาทานไปสักพักใช่ไหมงารู้สึกว่าเอ๊ะซองเล็กมันไม่ตอบโจทย์อะงาก็เลยไปตามหาซองใหญ่มานะคะทุกคนงาไปได้ซองใหญ่แบบนี้มาที่บูธนั่นเองสองซองนี้ราคาซองละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่จำนวนเม็ดเขาก็จะไม่เท่ากันเหมือนซองเล็กเลยถ้าเป็นคอลลาเจนจะมีทั้งหมดนะคะห้าสิบสองเม็ดประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นคูต้านะคะจะมีทั้งหมดสามสิบเม็ดนั่นเองแต่ราคาอยู่ที่เท่ากันเลยซองละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนซองเล็กก็คือจะอยู่ที่ซองละเก้าสิบเก้าบาทถ้าเป็นคอลลาเจนจะอยู่ที่สิบสองเม็ดแต่ถ้าเป็นคูต้าจะอยู่ที่เจ็ดเม็ดนั่นเองนะคะคือจริงๆอ่ะงาไปเจอที่วัดสันวัดสันเขาจะมีเป็นแบบกล่องแบบกล่องข้างในจะมีแบบซองเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดสามซองงารู้สึกว่าไม่อยากกินซองเล็กแล้วก็เลยแบบไปตามหาซื้อที่บูธก็คือเป็นซองใหญ่ๆแบบนี้เลยก็คือจุใจมีหนึ่งซองก็คือทานไปเลยทั้งเดือนอะไรอย่างนี้นะคะวิธีทานของงานะคะงาจะด้วยความที่เป็นแบบสาวใจร้อนงาจะทานคูต้าสองเม็ดก็คือเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนงาจะทานทั้งหมดสี่เม็ดก็คือจะเป็นเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือว่าถ้าเช้าอ่ะจะทานคูต้าหนึ่งเม็ดคอลลาเจนสองเม็ดนะคะแล้วตอนเย็นก่อนนอนนะคะก็จะทานคูต้าหนึ่งเม็ดคอลลาเจนสองเม็ดอ่ะอันนี้บอกเลยว่าสูตรที่งากินคือจะเป็นสูตรแบบสาวใจร้อนสาวเร่งร้อนรีบร้อนนะคะแต่สมมติถ้าใครรู้สึกว่าอ่ะอยากค่อยๆทานเนี้ยก็สามารถแบบวันหนึ่งก็คือสามารถกินคอลลาเจนสองเม็ดทานคูต้าหนึ่งเม็ดหรือว่าจะแบบทานแค่แบบ คอลลาเจนหนึ่งเม็ดคูต้าหนึ่งเม็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้สุดแล้วแต่ใจทุกคนจะใจร้อนแค่ไหนนะคะแต่งาจะทานพวกแบบอาหารเสริมเนี้ยติดกันไม่เกินสามเดือนแล้วงาก็จะหยุดพักประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ค่อยกลับมาทานใหม่ก็ดูว่าอาอาจจะเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนยี่ห้อหรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ช่วงนี้ที่งาทานอยู่นะคะที่อินอยู่ก็คือจะเป็นนี่เลยวีด้า glutamax แล้วก็คอลลาเจน คิว เท็น นั่นเองเหมือนที่แจ้งไปเลยนะคะและอยากจะแนะนำนะคะใครที่แบบอาทานพวกคอลลาเจนคูต้าตัวอื่นไม่เห็นผลอะไรเงี้ยลองมาทานวีด้าสองตัวนี้ดูแล้วงาแอบไปทำการบ้านมาเพิ่มทุกคนด้วยความที่แบบเขาเรียกอะไรอะส่วนหนึ่งที่อาคูต้ากับคอลลาเจนเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วคอลลาเจนเขาอะเป็นโมเลกุลที่เล็กอะแล้วพอมันเป็นโมเลกุลที่เล็กนะคะร่างกายเราสามารถดูดซึมได้ง่ายแล้วก็เอานำไปใช้ได้เร็วนะคะก็เลยจะทำให้เห็นผลได้รวดเร็วและง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะจริงๆตอนนี้รู้สึกว่าผิวตัวเองอะดีขึ้นจริงๆนะคะเนี่ยดูสิอันเนี้ย แต่เถียงไม่ได้แหละว่าแต่งหน้าถ้าแต่งหน้าอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยก็แต่งหน้านี่นาแสงไฟนี่นาแต่ทุกคนลองสังเกตคลิปก่อนๆหน้างานได้เลยคือหน้างานจะมีความแบบหน้าลอกหน้าเป็นคราบแบบหน้าเป็นขุยแต่งหน้าไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยอย่าลืมนะคะใครที่อยากทานก็สามารถใครที่อยากลองก่อนเนี่ยก็สามารถเลยไปเซเว่นเลยซื้อซองเล็กได้ราคาซองละเก้าสิบเก้าบาทถ้าอยากแบบทานทั้งเดือนไปซื้อซองใหญ่เลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่บูธนะคะสามารถเลยมามาถึงวิธีที่สี่นะคะวิธีที่สี่ของงานนะคะบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะทำใจลำบากมากเลยเพราะว่าวิธีนี้เป็นเกี่ยวกับการกินนั่นเองค่ะทุกคนวิธีนี้งาก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการงดงดดีหรือเปล่าหรือลดดีลดก็ได้งดก็ได้นะคะในส่วนของของทอดของมันแล้วก็ของหวานน้ำตาลนั่นเองเป็นเรื่องที่ทำใจพูดยากมากเพราะงาเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบกินน้ำหวานแล้วก็ชอบกินพวกแบบสามชั้นของทอดอะไรเงี้ยพอสมควรนะคะก็เลยวิธีเนี้ยอาจจะแนะนำได้ไม่เต็มปากเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่แต่ค่อนข้างที่จะเลือกกินมากยิ่งขึ้นอาจจะได้อานิสงส์จากการที่งาอยากลดความอ้วนด้วยช่วงอย่างที่บอกไปเลยว่าของทอดกับของมันจะทำให้หน้าเราเป็นสิวตันนั่นนู่นนี่ซึ่งอันเนี้ยจริงมากทุกคนมีช่วงนึงที่งากินปิ้งย่างอาทิตย์หนึ่งสี่วันติดกันงารู้สึกเลยว่าสิวอุดตันงาขึ้นเพียบขึ้นเต็มพวกแบบตรงคางหรือตรงนี้สิวอุดตันแบบมาพรึบนะคะทุกคนแต่พอเราทานแบบผักเยอะขึ้นหรือเลือกทานมากยิ่งขึ้นหรือแบบงดพวกนี้น้อยลงอ่ะผิวเราก็จะดีขึ้นอันนี้จริงๆมันจะดีต่อผิวเรานะคะมันทำให้ผิวเราไม่แก่ก่อนวัยมันทำให้ผิวเราไม่เหี่ยวนั่นเองนะคะทุกคนจริงๆเรื่องข้อสี่นี้อยากจะไปไวๆมากเพราะว่าแนะนำคนอื่นได้แต่ตัวเองยังทำได้แบบไม่ดีขนาดนั้นเลยนะคะก็แอบแบบคนก็พยายามกันต่อไปนะคะเพื่อผิวที่สวยงามของเรานั่นเองค่ะและมาถึงวิธีที่ห้านะคะวิธีสุดท้ายนั่นเองก็คือในส่วนของกันแดดนะคะกันแดดเนี่ยงาบอกเลยว่าสำคัญและควรใช้มากจริงๆแล้วว่ากันแดดอะงาจะเดี๋ยวนี้งาอินกับการทากันแดดมากจะมีอยู่ตามมุมบ้านเลยทุกคนรู้สึกว่ากันแดดสำคัญมากจริงๆนะคะพอเราแบบได้ไปทำการศึกษามาเมื่อก่อนอะงาเป็นคนไม่ค่อยทากันแดดเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยกันแบบไม่ทากันแดดผิวก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่แบบเห็นทำอะไรฉันได้เลยแต่พอไปศึกษามาจริงๆอะการไม่ทากันแดดถือเป็นเรื่องที่ผิดมากนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ทากันแดดนั้นผิวเราจะมีความแก่ก่อนวัยแล้วพวกแบบรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แสงแดดแสงจากจอแสงจากอะไรก็แล้วแต่นางก็จะมาทำร้ายผิวเราได้นะคะเพราะเราไม่มีแบบกันแดดป้องกันบอกเลยว่าวิธีนี้วิธีที่ห้ากันแดดนั้นควรที่จะทาอ่ะส่วนใครนะคะที่มีวิธีแบบอยากจะแชร์งานหรืออยากบอกงานอะไรเงี้ยก็สามารถเลยงานยินดีที่จะรับฟังมากสามารถคอมเมนต์พูดคุยงานกันได้เลยนะคะหรือใครที่อยากให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กด ซับสไครบ์ งานหน่อยนะคะวันหลังมีคลิปอะไรใหม่ๆมาจะได้มาเจอกันอีกจะไม่พลาดเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย